สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำโทร 02-348-3333-5 ที่สำนักงานช่างตวงวัดกระทรวงพาณิชย์นายพิชัยนริพทะพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังนำกระทรวงพาณิชย์ปล่อยคาราวานถุงยังชีพช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ทุกหน่วยงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ทันทีพร้อมเตรียมมาตรการดูแลหลังน้ำลด ซึ่งขณะนี้มีจังหวัดที่ประสบอุทกภัยหนักรวมทั้งสิ้น 6 จังหวัดได้แก่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ นายพิชัยบอกว่าตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรสั่งการให้ทุกกระทรวงช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่ตอนที่อยู่เชียงใหม่ตอนที่ทราบว่าน้ำท่วมภาคใต้ให้ทุกคนเร่งช่วยกันสำหรับกระทรวงพาณิชย์ได้มีการแพ็คถุงยังชีพเพื่อส่งไปภาคใต้อย่างเร่งด่วนโดยถุงยังชีพในวันนี้จะถูกส่งไปถึงสงขลาประมาณเที่ยงคืนและจะกระจายไปจังหวัดภาคใต้ในช่วงเที่ยงของอีกวันหนึ่งส่วนมาตรการอื่นๆคือของห้ามขาดห้ามแพงไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนเพื่อแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ ถ้าพบว่ามีการกักตุนสินค้าหรือพบว่าราคาแพงผิดปกติแจ้งมาได้ทางสายด่วน 1569 กระทรวงพาณิชย์จะรีบเข้าไปแก้ไขอย่างเต็มที่และหลังจากนี้ขอความร่วมมือห้างสรรพสินค้าต่างๆทั้งห้างค้าส่งค้าปลีกสำหรับการเตรียมการในช่วงหลังน้ำลดให้มั่นใจว่าของไม่ขาดและหลังน้ำลดจะมีมาตรการฟื้นฟูจัดธงฟ้าขายสินค้าในราคาถูกโดยเฉพาะสินค้าที่จำเป็นในการทำความสะอาดถ้าจังหวัดไหนเดือดร้อนเราจะเข้าไปดูแลอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ทางภาคเหนือประสบภัยน้ำท่วมหลังน้ำลดก็มีการจัดธงฟ้าจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาถูกและสินค้าทำความสะอาดบ้านเรือนที่เสียหายเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้กลับมาฟื้นได้ตามปกติ นายกรัฐมนตรีสั่งการตั้งแต่ที่เชียงใหม่และเชียงรายทันทีที่เกิดเหตุ ให้ทุกหน่วยงานเร่งช่วยเหลือและฟื้นฟูดูแลประชาชน โดยกระทรวงพาณิชย์มีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม และร่วมมือกับภาคเอกชนจะส่งถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและภายหลังน้ำลดมีการจัดโครงการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง ขอความร่วมมือห้างท้องถิ่นลดราคาสินค้าและจัดธงฟ้าจัดจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์ซ่อมแซมที่จำเป็นในราคาถูกลดภาระค่าครองชีพในยามวิกฤต